ช่วงคนไทยไม่ทิ้งกัน
มันเทศก็ช่วงนี้ก็ คือออกตลาดแล้วขายไม่ได้ชาวสวนก็ได้รับความเดือดร้อนก็ได้ระดมกันช่วยคนละไม้ละมือช่วยกันซื้อแล้วก็แจกให้กับประชาชนคนสัญจรไปมาชาวสวนก็ได้รับความสุข ผู้รับก็อิ่มใจซึ่งเป็นเวทีแห่งการให้และการแบ่งปันที่ยั่งยืนนั่นเอง สับปะรดก็เช่นกันที่หลายๆคนก็ ว่าทำไมปีแล้วปีเล่าปีแล้วปีเล่าก็ยังมีหลายครอบครัว หลายชาวสวนที่ปลูกแล้วไม่ตรงกับฤดูกาลกับพ่อค้าก็ขายไม่ได้ หรือเกรดไม่ได้ หรือว่าขนาดไม่ได้อย่างนี้ก็หลวงพ่อก็ช่วยประชาชนสำหรับหลวงพ่อก็ เป็นนักบวช ไม่ใช่เป็นนักธุรกิจไม่ใช่พ่อค้าไม่ได้แสวงหากำไรและขาดทุนฉะนั้นหลวงพ่อได้มาดิบๆหลวงพ่อก็ปล่อยไปเพื่อเป็นเวทีแห่งการให้และการแบ่งปันและเป็นการที่เราทดสอบจิตของเราแห่งการให้ทานด้วยว่าเรายอมให้ไหมเราปล่อยวางไหม
ร่วมสนับสนุนโดย บริษัท ส.ขอนแก่นฟู้ด จำกัด มหาชน